ฮัลโหลทุกคนมาเจอกับพราวอีกแล้วนะคะ The Proud Diary คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า อย่าบอกแล้วว่าไม่คิดถึง <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่หายไปนานมาก ก็ตอนนี้ก็พยายามตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเท่าที่จะตอบได้นะคะ บางคนก็ ทักมาในแฟนเพจบ้างอะไรเงี้ย พราวก็ถ้าสมมติว่าพราวมีอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย พราวก็จะพยายามตอบเนาะอะไรเงี้ย แต่ก็ต้องขอโทษจริงๆ พราวน่าจะไม่ได้อัพวิดีโอมาประมาณ 6 เดือนแล้ว หลายคนก็ถามแบบ บางคนก็ถามว่าพี่พราวยังทำช่องอยู่ไหมคะ ยังทำ YouTube อยู่ไหมอะไรเงี้ย ยังทำอยู่นะคะ บางทีเราก็อัดคลิปไปบ้างตอนที่ไปเที่ยว แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะว่าคอนแทคที่แล้วตอนที่พราวเพิ่งกลับมาจาก ตอนที่เราหยุดไปนานมากๆตอน pandemic ใช่ไหม แล้วก็เลยแบบว่าตอนเพิ่งกลับมาใหม่ๆเงี้ย ตอนนั้นเตรียมเรือคือมันเหนื่อยมากๆ แล้วก็พนักงานก็น้อยด้วย ทีนี้เราก็เลยไม่มีเวลาเลย แบบเหมือนพอหัวถึงหมอนเราก็นอนอะไรเงี้ยเนาะ จนจบ contract กลับบ้านไปก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปอยู่ดี เพราะว่ามันเหนื่อย ต้องไปแบบว่าสอบพวกใบนวดอะไรเพิ่ม หมายถึงว่า ไปทบทวนความรู้อะไรพวกนี้เนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็รู้ว่าพราวก็มีรับจ็อบบ้างอะไรเงี้ย <laughs> แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายอะไรเงี้ย ก็แบบว่าพอมีตังกินขนม โดยที่เราไม่ต้องแตะเงินเดือนเนาะ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนก็ถามพราวมาว่า พี่พราวคะ side job บนเรือเงี้ยมีอะไรบ้าง จริงๆมันมีงานเสริมหลายๆอย่างเนาะ จริงบางบริษัทเนี่ยเขาก็ห้ามไม่ให้ทำ แต่ก็ บางอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่อื่นว่ายังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าเท่าที่เห็นบนเรือของพราวนะคะ พราวก็จะเห็นมีหลายๆคนเขาจะรับจ้างซักผ้าอะไรเงี้ยเนาะ ก็ครั้งละ 20 ดอลลาร์ ก็เยอะอยู่นะ แถวบ้านเราก็คือแบบว่าแม่ง 300-500 นี่คือมากแล้วอย่างเงี้ย แต่ที่นี่คือ 30 เอ้ย ไม่ใช่ 30 20 เหรียญสิ ต่อหนึ่งครั้งนะ ไม่ใช่ทั้งเดือน อะไรเงี้ย มันก็จะมี แล้วก็บางคนก็ไม่มีเวลาว่าง หรือว่าบางประเทศที่เขามี restrict ก็คือออกข้างนอกไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็จะแบบว่ารับจ้าง มันจะมีบางชาติอะไรเงี้ย บางสัญชาติ ลูกเรือบางสัญชาติเนี่ย เขาก็จะไม่ให้ออกจากเรือใช่ไหม พอเขาไม่ให้ออกจากเรือเงี้ย มันจะมีคนบางคนเงี้ย เขาก็จะฉลาดอะไรเงี้ย เขาก็จะรับจ้างออกไปซื้อของให้ข้างนอกอะไรเงี้ย บางคนก็จะรับนวด รับนู่นนี่นั่น รับซื้อของ รับ ไปเอาของให้ สั่งของให้ทาง Amazon อะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ด้วยเนาะอะไรเงี้ย แล้วถ้าถามว่านวดรายได้ดีไหม ก็แล้วแต่ฝีมือนะคะ แล้วก็แล้วแต่ว่าเรามีลูกค้าของเราเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ย พราวก็นวดมาสักพักแล้ว พราวก็จะมีลูกค้าที่เป็นแบบว่ารู้จักอะไรเงี้ย บางคนก็แบบปากต่อปากมาอะไรเงี้ย ก็จะมีบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้รับเยอะมาก เอาพอแบบ สนุกสนุกอะไรเงี้ย <laughs> อะไรเงี้ย แต่ก็นิดนึง <laughs> ก็ตอนนี้นะคะพราวก็เปลี่ยนตำแหน่งแล้วนะคะ จากพนักงานเสิร์ฟเป็นโฮสเตสนะคะ ดีใจมากเลยเพราะว่า train นานมาก เพิ่งมาเปลี่ยน track นี้ track ที่แล้วเนี่ย จริงๆพราวก็ department change ก็ผ่านแล้วแหละ แต่ว่าพอดีว่ามันไม่มีโควิดแล้วไง มันหมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นโควิด มันไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวแล้วก็ตำแหน่งที่พราว สัมภาษณ์ผ่านไว้อะไรเงี้ยเขาก็ cancel ไป ก็เสียใจไหมเสียใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็โอเค ก็รับได้ก็เลยมาเป็นโฮสเตสถามว่าโอเคไหมโฮสเตสมันเป็นงานที่ท้าทายนะ สนุกอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ต้องดีลกับลูกค้าตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วก็นอกจากดีลกับลูกค้าแล้วเราก็ต้องดีลกับพนักงานด้วยอะไรเงี้ยดีลกับตัวเองด้วยบางทีก็แบบอารมณ์เสียอะไรเงี้ยเราก็แบบว่าบางทีก็แบบเราก็จะเจอลูกค้าหลายๆแบบถูกไหมทีนี้เราบางทีเราก็หงุดหงิดนู่นนี่นั่นเราก็แบบพยายามที่จะแบบเหมือนจัดการอารมณ์ตัวเองหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันก็เป็นงานที่สนุกดีแล้วก็มันก็ไม่ต้องแบกด้วยเพราะว่าพาวมีปัญหาเรื่องหลังเนาะเรื่องกระดูกสันหลังคดดังนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแบบแบกได้นานดังนั้นมันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับพราวด้วยเพราะว่าพราวเป็นคนชอบพูดดังนั้นเนี่ยก็เพิ่งได้เปลี่ยนมาอะไรเงี้ยเดี๋ยว insert รูปให้ดู จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะก็ภาษาอังกฤษ เราคนไทยก็ไม่ได้เป็น native เนาะเราไม่สามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้แบบว่าเหมือนเขาเรียกเหมือนคนอังกฤษหรือคนอเมริกาที่เขาใช้ภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยแต่ก็สื่อสารได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายๆคนถามพราวมาว่าพราวได้ภาษาอังกฤษมาก่อนไหม ก็พราวได้ภาษาอังกฤษมาก่อนนะคะด้วยความที่พราวเรียนจบแม่ฟ้าหลวงเนาะก็ พูดได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เคยมาอเมริกาตอนสมัยเรียนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ย พราวก็จะมีทักษะการพูดอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เก่งนะแบบฟุตฟิตฟอร์ไฟตอบได้ถามได้แต่อาจจะถามว่าแบบ excellent ไหมนู่นนี่นั่นก็ไม่อะไรเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่ได้เกิดและเติบโตในต่างประเทศนะคะถามว่าฝึกได้ไหมฝึกได้นะคะ วิธีการฝึกภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดเนี่ยคือการ learning by doing ก็คือฝึกพูดฝึกใช้เยอะๆจำคำศัพท์เยอะๆ พวกโครงสร้างอะไรเงี้ยรู้ไว้เป็นพื้นฐานไม่จำเป็นต้องไปเครียดกับมันเยอะๆนะคะ ส่วนน้องๆที่ กำลังวางแผนที่จะมางานเรือนะคะก็ อันเนี้ยพราวเคยทำคลิปไว้ก่อนแล้วเนาะพวกคุณสมบัติที่เขาต้องการอะไรพวกเนี้ยหรือถ้าแบบไม่แน่ใจบางทีอะค่ะด้วยการเราเวลาที่มันผ่านพ้นไปอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยก็ขึ้นอยู่กับเอเจนซี่แล้วก็บริษัทนั้นๆที่ต้องการนะคะถ้าสมมติว่าไปพวกเรือ 5-6 ดาวอย่างพวกไวกิ้งหรือ Royal Caribbean หรือว่า Princess อะไรพวกเนี้ยเขาจะ require เยอะหน่อยอะไรทำนองเนี้ย มันก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้เหมือนบริษัทที่พราวทำงานใช่ไหมคะ เขาก็เหมือนปรับขึ้นมา เขาก็ require เยอะขึ้นแล้วนะ เหมือนว่าจะต้องมีประสบการณ์1ปีขึ้นไปในตำแหน่งที่สมัครอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีการผ่านการอบรมนู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ถามว่ามางานเรือสำราญมันก็เหมือนการสมัครเข้างานโรงแรมมันเนาะ มันก็ต้องมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าใครยังไม่มีประสบการณ์หรือใครอยู่ในระหว่างเรียนนะคะ ก็แนะนำให้ทำพาร์ทไทม์ไปพลางๆนะคะ แบบเก็บประสบการณ์ไปหลายๆทางอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องนี้มาก แล้วก็บางคนที่อยู่ในช่วงเรียนจบนะคะ ก็สมัครเข้ามาได้นะคะ ติดต่อเอเจนซี่ ไม่ต้องติดต่อพราวนะคะ พราวไม่ใช่เอเจนซี่เนาะ พราวก็มีแค่แบบแนะนำได้เฉยๆว่าไปที่ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าพราวไม่ใช่เอเจนซี่ แบบพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆหลายๆคนก็ติดต่อมาทางพราวเยอะมากว่าสมัครงานเรือสำราญพราวก็คือแนะนำได้อย่างเดียวก็คือว่ารบกวนติดต่อเอเจนซี่นะคะ ก็จะมีเอเจนซี่ดังๆอยู่ประมาณ 2-3 ที่นะคะ ที่แนะนำที่พราวแนะนำแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะ ได้รับการยอมรับพอสมควร มีการรับรองจาก รัฐบาลกรมแรงงานนะคะ ก็จะเป็น CCI Thailand นะคะ แล้วก็จะมีพี่ต่ายบาเฮีย อันนี้ก็ดีนะ ดีดีสำหรับน้องๆที่แบบว่าไม่อยากไปลำใหญ่มากๆ ก็ไปกับพี่ต่ายก็ได้ พี่ต่ายก็ดูแลดีอะไรเงี้ย มีเพื่อนๆหลายๆคนที่ผ่านพี่ต่ายมาอะไรเงี้ย ก็มาเจอกันบนเรือก็มี แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น บริษัทใหม่ TSTC หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันเนี้ย น่าจะเป็น TSTC อันนี้เป็นบริษัทน้องใหม่ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือพราวก็รู้จักแหละ เพราะว่าก็เขาก็เคยน่าจะเคยผ่านๆกันมาอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าสนใจ แล้วก็บริษัทที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขานี่ก็ค่อนข้างที่น่าสนใจพอสมควรเรือนะคะ หรือบางคนไม่อยากจะผ่านเอเจนซี่ อยากจะสมัครโดยตรงกับเรือเลยก็ได้ มันก็จะมีบางบริษัทที่เปิดรับสมัครโดยตรง ก็จะมีพวก Disney Cruise Line นะคะ แล้วก็จะมี Viking Cruise Line เนาะ น้องๆสามารถสมัครโดยตรงได้เลย ไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านเอเจนซี่อันนั้นน่ะ แต่ว่าการเดินเอกสารเองอะถ้าไม่แม่นก็ใช้ได้เลยนะ การที่เรา มาเองหมายถึงว่า ดำเนินการเองทุกอย่างอะไรเงี้ยไม่มีเอเจนซี่ช่วยมันก็ดี มันไม่ต้องไปเปลืองค่าใช้จ่ายยิบย่อยใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้แม่นภาษาอังกฤษขนาดนั้น หรือแม่นเอกสารขนาดนั้นใช่ไหมคะ พวกเอกสารต่างๆที่เราต้องเตรียมเองค่อนข้างจะเยอะนะคะ พวกไม่ว่าจะเป็นพวกพาสปอร์ตวีซ่ากรอกนู่นนี่นั่น แล้วก็ ฝึกอบรม STCW การตรวจสุขภาพ การดีลกับบริษัทเรือส่งเอกสารนู่นนี่นั่น มันก็ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน แต่ถ้ามั่นใจในภาษาอังกฤษหรือมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ว่าตัวเองทำได้ก็ทำเลยค่ะ ไม่ต้องผ่านเอเจนซี่ก็ได้ ก็จะช่วยประหยัดไปได้เยอะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เก่ง ในภาษาหรือว่าไม่ค่อยมั่นใจที่แบบในการดำเนินการเองเพื่อความรวดเร็วนะคะ ก็ไปผ่านเอเจนซี่ก็ดีค่ะ เพราะว่ามันก็สะดวกดีเนาะอะไรเงี้ย แล้วก็ใครที่ จะสัมภาษณ์เร็วๆนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีสปารับอยู่เฮ้ยเงินดีนะสปาเนี่ย เดือนเดือนนึงเนี่ยสามารถทำได้ 4,000 เหรียญขึ้นไปอ่ะฮะ เท่าที่เคยได้ยินมาอะไรเงี้ย พราวก็ค่อนข้างสนใจสปาเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่มีจังหวะ จังหวะมันยังไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันจะต้องเป็นการมันก็ต้องเป็นการลาออกไปแล้วก็ไปสมัครใหม่ แต่ก็มีเพื่อนๆที่รู้จักหลายๆคนนะคะ ไปสปา ถ้าใครนวดเป็นน่ะ พราวก็แนะนำให้ไปสปานะ เพราะว่าเงินมันดี แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างสูงแหละ แต่ก็มันก็มาได้เดือน2เดือนมันก็คืนทุนได้หมดอ่ะ ก็แนะนำนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่า ไม่ชอบนวดนู่นนี่นั่นก็ มาเสิร์ฟมาอะไรเหมือนพราวก็ได้แรกๆเนาะ แล้วก็ค่อยไปย้ายตำแหน่งไปเปลี่ยนตำแหน่งเอาภายหลังอะไรเงี้ย แต่ถ้าพิจารณาตัวเองแล้วเป็นคนที่ทำงานหนักไม่ได้อะไรเงี้ย พราวก็ไม่แนะนำให้มาเสิร์ฟหรือมาเป็นเชฟนะคะ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะหนัก พูดไว้ก่อนเลยนี่ไม่ได้ขู่เลยนะว่างานเรือหนัก งานเรือมันหนักจริงๆเว้ย มันหนึ่งมันไม่มีวันหยุด สองมันมีเขาเรียกอะไรนะ พวก special cleaning นู่นนั่นเยอะแยะมากเลย แล้วก็มันมีพวก procedure ต่างๆที่ค่อนข้างที่จะ strict เพราะว่าเราทำงานที่เกี่ยวข้องกับอาหาร ดังนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ความอดทนสูง แล้วก็มีความกดดันด้วยนู่นนี่นั่นกว่าที่จะไต่ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างมางานเรือนะคะ ถ้ามาเริ่มต้นพวกเสิร์ฟหรือพวกอะไรก็ตามเนี่ย มันมาสตาร์ทที่เริ่มต้น basic หมดเลย มันไม่ใช่มาปุ๊บได้เงินเป็นแสนนะ บอกไว้ก่อน มันก็คล้ายๆที่ไทยนั่นแหละ เงินเดือน 30,000 40,000 แต่ก็มันก็ดีตรงที่ว่ากินอยู่อยู่กับเรือเนาะ เขาออกให้ทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็คิดดีๆ <laughs> แต่ถ้าคิดแล้ว มั่นใจแล้วว่า ทำได้ว่ะ ก็มาลองดู อย่างน้อยๆมันก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เราได้มาลองดูอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ตอนแรกพาวก็นึกว่าพาวจะจบแล้วนะ แท็กแรกไม่มาละ แต่คือว่าเฮ้ย อยากกลับไปอีกว่ะ อยากไปดูอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพาวว่ามันดีมาก แท็กแรกพาวก็โอเค พาวเริ่มที่ลำเล็กๆนะคะ ดังนั้นมันเป็นอะไรที่สนุกมาก มันไม่ได้หนักอะไรมากมาย สำหรับพาวนะ เพราะพาวทำงานหนักมาเยอะ เคยผ่านงานในอเมริกามาบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้เนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใจเราคิดว่าเราทำได้เราก็ทำได้แต่ถ้าใจเราบอกว่าทำไม่ได้อะแม่งมันก็ถอยตั้งแต่วันแรกแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนี่ยพาวก็ track 3 track 3นี่เรือแต่ track ที่3นี่พาวย้ายมาลำที่3แล้วนะพอย้ายมาขึ้นตำแหน่งอะไรเงี้ยแล้วลำเนี้ยพาวชอบมากลำที่อยู่ตอนเนี้ยคือ port ดีมากเรือไม่ได้ใหญ่เกินไปกำลังโอเคเลยเว้ยลูกค้าก็กำลังพอดี 2,000 กว่าคน ก็ไม่ได้หนักมากอะไรเงี้ยแล้วก็ แบบมี special cruise ไปฮาวายเดี๋ยวเดือนหน้าไปฮาวายเดี๋ยวถ่ายมาให้ดู คือมันดีมากอ่ะคือแบบ แค่เที่ยวก็คุ้มแล้วอ่ะแล้วก็แบบว่าเงินเดือนอ่ะถึงจะไม่ได้ต่างจากที่ไทยเยอะใช่ไหมหมายถึงว่าตำแหน่งเริ่มต้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเทียบแล้วก็คือเก็บได้เยอะกว่าที่ไทยเพราะว่าเราแทบไม่ได้ใช้อะไรเลยเราอยู่เรากินกับบนเรือนู่นนี่นั่นเรือดูแลดีมากจริงๆแล้วก็แต่จริงๆพาวก็ใช้เงินเยอะแหละเพราะว่าพาวก็ชอบกินข้าวข้างนอกอะไรเงี้ยเพราะมันก็แบบ นะยังไงมันก็ได้ลองอะเนาะ ถึงแม้ว่างานจะหนักแต่คือเราก็ได้เที่ยวมันก็คุ้มละมันก็คุ้มกับคำว่า work hard play hard อะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพราวจะมา ทำคลิปเนาะแนะนำการสัมภาษณ์เพิ่มเติมวันนี้ก็แค่ทักทายกันก่อนแล้วกันโอเคบ๊ายบาย